สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ part สามนะคะ เป็น Reading Ability ค่ะ เราจะตะลุยไปด้วยกันเลยนะคะ part นี้เป็น part สุดท้ายแล้วค่ะ ของข้อสอบภาษาอังกฤษ O-Net ของเรานะคะ เราจะเริ่มกันด้วยเป็น part ของ Vocabulary ค่ะ part ของ Vocabulary นะคะ ก็จะให้เราเลือกคำคำศัพท์นะคะ เติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีคำศัพท์มากมายเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันโดยละเอียดเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ passage แรกบอกว่า Ross uh, Ross Levy has been designing and making his own toys since he was a schoolboy. เราเป็นการเล่าเรื่องนะคะ ถึงคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณ Ross Levy นะคะ ท่านเนี่ยเป็นคนที่ um, designing แล้วก็ making นะคะ has been designing and making toys มาตั้งนานแล้วอะ since he was a schoolboy นะคะ tense นี้นะคะ has been designing and making ตัวนี้เป็นอันเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นการย่อมานะคะ has been designing and has been making ก็คือเป็น uh, present perfect con ค่ะ คือทำมานานแล้ว present perfect con ทำมานานแล้วนะคะทำมานานแล้วล่ะ has been บวก verb ing นะคะทำมานานแล้วแสดงถึงความต่อเนื่อง ทำมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยนะคะ จะใช้คู่กับ past sim ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่า his work at the Art Handicraft Center now has over ninety ninety what wooden toys ข้อที่ สี่สิบหก ค่ะ พวกแบบของเล่นของเขาอะนะคะ ซึ่งเขาว่าเปิดที่ Art Handicraft Center ที่ศูนย์นะคะ งานฝีมืองาน handicraft เนี่ย พวกแบบของเล่นนะคะ now has over ninety wooden toys คุณคะ wooden ค่ะ เป็น adjective นะคะทำมาจาก wood ก็คือไม้นั่นเอง แล้วก็ toy เป็นคำนามนะคะ wooden toys ก็คือของเล่นที่ทำมาจากไม้ใช่ไหมคะ ทีนี้มันมีหลายสิ่งอะมาดูกันข้อที่ สี่สิบหก ค่ะ ข้อที่ สี่สิบหก มีตัว choice นะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง different คำตอบตัวนี้แหละค่ะ ถูกต้อง different ก็หมายถึงว่าหลากหลายมากมายนะคะ เพราะว่ามันจะไปตรงกันนะคะ ส่วนข้ออื่นๆค่ะ namely เนี่ยก็แปลว่าเหมือนแบบที่มีชื่อว่านะคะ เป็นแบบ specific name นะคะ specifically นะคะ ซึ่งข้อนี้ค่ะ มันก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ออกแนวแบบ specifically หรือแปลว่าชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ หรือเรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอย่างเงี้ยค่ะ มีชื่อว่า unlikely แปลว่าไม่น่าจะใช่หรือว่าไม่น่ามีแนวโน้มนะคะ นะ unlikely likely แปลว่ามีแนวโน้มค่ะ แล้วส่วนคำว่า un ก็คือไม่นะคะ ก็ไม่น่าจะเป็นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่น่าจะเป็นนะคะ แล้วก็ unpopular มาจากคำว่า popular ค่ะ เติม un ไปข้างหน้านะคะ ก็คือแปลว่าไม่เป็นที่นิยมนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่า artificial มาจากคำว่า art นะคะ artificial ก็หมายถึงว่าเป็นของปลอมนั่นเอง เป็นของ fake นะคะ เป็นของปลอมนะคะสำหรับข้อนี้ค่ะคำตอบที่ดีที่สุดคือคำว่า different นะคะ different ก็หมายถึงหลากหลายนั่นเอง เหมือนกับคำว่า various variety อะค่ะ various หมายถึงหลากหลายนั่นเองนะคะ นั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูนะคะ ต่อข้อที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตึงตึงตึง from small animals to a hand carved rocking horse โอ้โห คิดดูคุณ เขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบแกะสลักขึ้นมา handcraft เลยนะ คือ handcraft อ่า แกะสลักด้วยมือนะคะ ตั้งแต่ small animal ค่ะ เป็นของเล่นที่แบบเป็นรูปสัตว์เล็กๆ น้อยๆ นะคะ สังเกตนะ เราอะจะมีการใช้ตัวที่เรียกว่า parallel เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือ from แล้วก็ to จากอะไรไปถึงอะไร เราจะใช้ตัวนี้นะคะ from แล้วก็ to นะ จากตั้งแต่ small animals ค่ะ to a handcraft rocking horse ก็คือม้าโยก ใช่ไหมอ่า ม้าโยกใช่ไหมอืม ใช่ นั่นแหละนะคะ ข้อที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ ที่แปลว่ามีตั้งแต่อะไรอะเล็กๆ นะ ตั้งแต่ small animal ค่ะ จนถึงม้าโยกนะคะ ข้อนี้ค่ะ number forty-seven ค่ะ เรามีตัว choice ดังต่อไปนี้นะคะ ตัวแรกค่ะ ordering order ก็หมายถึงสั่งนะคะ หรือว่าตามลำดับนั่นเอง ซึ่งอันนี้ไม่น่าใช่ order สินค้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ เออ sequencing แปลว่าเป็นลำดับที่นะคะ เพราะว่า sequence เนี่ยมันแปลว่าลำดับนะคะ ก็คล้ายๆกับ order ก็ผิดทันทีนะคะ เป็นตามลำดับตามขั้นตอน ข้อนี้แหละค่ะ ข้อที่ สาม ranging ถูกนะ range from นะคะ ปกติเราจะใช้ตัวนี้อยู่แล้ว range from ก็คือมีตั้งแต่อะไรถึงอะไรนะคะ ตั้งแต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีตั้งแต่ค่ะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ranging นะคะ ส่วน spreading ก็หมายถึงว่าแผ่แผ่กระจายนะคะ แพร่กระจายนะคะ แล้วก็ lining ก็คือตามลำดับหรือว่าตามลายสินค้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ ranging ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ สี่สิบแปด ค่ะ เราก็มาอ่านกันต่อนะคะ เขาบอกว่า Ross ก็คุณ Ross เนี่ยนะคะ uses pinus and remote wood ก็คือเป็นประเภทชื่อของต้นไม้นะคะ ของไม้นะคะ when the ตึงตึงตึง have been cut อะไรเอ่ยถูกตัดได้ คุณดูสำนวนนี้นะคะ have been cut มันเป็น passive voice มันถูกตัด คุณว่าอะไรถูกตัดคะ แล้วก็ they are handed hand sanded ก็คือถูด้วยกระดาษทรายอะค่ะ hand คือมือใช่ไหมคะ แล้วก็ sand เนี่ยก็แปลว่าทรายใช่ไหม ถูกขัดด้วยกระดาษทราย and put together and finally ตึงตึงตึง with soybean oil แล้วก็ถูกเคลือบโดย soybean นะคะ oil น้ำมัน ทีนี้ตรงนี้มันจะต้องใช้ tense คล้ายๆกันข้อ สี่สิบเก้า นะคะ กับข้อ สี่สิบแปด เนี่ยมันจะต้องคล้ายๆว่าไปด้วยกันเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วจะต้องเป็นประธานตัวเดียวกันด้วยนะคะ คุณคิดว่าตัวอะไรคะที่สามารถถูกตัดได้นะคะ ถูกขัดด้วยกระดาษทรายได้ แล้วก็ทาด้วย soybean oil ได้ คำตอบคืออะไรคะ ไปดูกันค่ะ ข้อที่ตอบนะคะ ก็จะมีข้อ สี่สิบแปด กับ สี่สิบเก้า นะคะ เราจะไปด้วยกันเลย ตัวนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง shapes แปลว่าเป็นรูปร่างนะคะ เป็นรูปเป็นร่าง อืม ใช่หรือเปล่านะ เป็นรูปเป็นร่างคล้ายๆกับคำว่า form นะคะ the forms นะคะ form ตรงนี้ก็คือหมายถึงฟอร์มของไม้อะค่ะ ฟอร์มของไม้ที่เป็นแบบว่าไม้ที่ถูกตัดออกมาแล้วอะเป็นแบบชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น forms ส่วนข้อที่สอง fraction fraction หมายถึงเศษส่วนค่ะ เช่น one อะไรคะ เอ่อ half อะค่ะ หรือไม่ก็แบบว่า one third อะสมมุติหนึ่งส่วนสามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือไม่ก็ diagrams diagram นี่ก็จะเป็นหมายถึงแบบพวกแบบเหมือนแบบ เอ่อ flow chart อะแบบ diagram วาดไม่เป็นนะคะ เป็น flow chart อะไรเงี้ย เป็น bar chart อะไรเงี้ย เป็น pie chart อะไรเงี้ยนึกออกปะเออ เป็นแบบนะ แล้วก็ chart อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า diagram กับ chart ก็คล้ายๆกัน แล้วก็ images ก็หมายถึงภาพนะคะ ฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ดีที่สุดคือข้อแรกค่ะ shapes ก็คือเป็นรูปเป็นร่างนะคะ shapes หรือว่า forms of the wood นะคะ ก็คือไม้ต่างๆ ส่วนข้อที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นการทาด้วยน้ำมันเคลือบนะคะคำว่าทาหรือว่าเคลือบนะคะ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า coat นะคะ coat C O A T นะคะ coat ข้อนี้นะคะเติม ed เพราะว่ามันตามหลังด้วยอะไรคะ เป็น passive ใช่ไหมคะ ก็ has been coated นะคะ ก็ประธานก็คือเป็น form of the woods นะคะ แล้วก็ has been coated นะคะ ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะคำว่า coat นะคะ นอกจากจะแปลว่าเสื้อโค้ทที่แบบเราใส่แบบกันหนาวได้แล้วเนี่ย ก็จะหมายถึงการเคลือบได้ด้วยนะคะ ถ้าคำนามก็อาจจะหมายถึงขนขนสุนัขนะคะ ก็ได้นะคะ coat นะคะ เหมือนกับ fur ค่ะนะ แล้วก็ถ้าเป็น verb เนี่ยก็หมายถึงเคลือบหรือว่า cover ค่ะ ส่วนคำว่า patch นะคะ ก็หมายถึงว่าปะนะคะ หรือว่าแปะแบบเป็นรูเล็กๆ ก็ไปปะไว้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่น่าจะเข้าพวกตรงนี้ paint ก็หมายถึงว่าทาสี มันยังไม่ถึงขั้นทาสีที่ต้องแบบเอาสี ที โอ เอ มาทำนะคะ beautify ก็มาจาก beautiful เป็น verb นะคะ หมายถึงว่าทำให้สวยขึ้น แล้วก็ color ตรงนี้ตัวที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือทาเคลือบนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า coat นั่นเองนะคะ เหมือน sugar coated words นะคะแบบคำพูดที่แบบเคลือบด้วยน้ำตาลนะแต่ความจริงแบบไม่ประสงค์ดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ถัดไปค่ะ ข้อถัดมาเขาใช้คำว่าอะไรนะคะ ข้อที่ ห้าสิบ เขาบอกว่า Um, Raj Levy also has export orders to Europe. Export นะคะ หมายถึงส่งออกนะ ตรงข้ามกับ import ค่ะ ตรงข้ามกับ import นะคะ ถ้า import เนี่ย จะแปลว่านำเข้า เพราะว่ารากศัพท์คือคำว่า im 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 นะคะ ในขณะที่ export มีรากศัพท์คือ ex นะคะ เหมือน exit อะไรพวกนี้ ex ก็หมายถึงว่าส่งออกนั่นเอง orders to Europe, the United States, Canada, Asia and Australia ข้อนี้คือเขาว่าส่งออกไปหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลย แล้วก็มี mail orders มีคำสั่งสินค้านะคะ ส่งมาทางเมลเนี่ย are always welcome เรียกว่าเขาเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดี ยินดีเสมอนะคะ ถ้าเกิดจะมีใครส่งมานะ ส่งมาทางเมล หรือว่าส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้ They will be packed and posted. They will be packed and posted ตึดึงตึงตึงข้อมูลนี้นะคะ they เป็น subject ค่ะ will be packed เป็น verb นะคะ พวกนี้จะถูก pack นะคะ ตัวนี้ค่ะ they ตรงนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึง order สินค้า หมายถึงสินค้าที่เขาแบบทำเสร็จแล้ว โค้ดเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเนี่ย will be packed อันนี้ก็เป็น passive voice นะคะ เป็นเวอร์ชันของ future ค่ะ will be packed and posted ก็เหมือนกัน ก็จะถูกส่งนะคะไปรษณีย์ไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งประเทศยุโรป United States Canada Asia and Australia ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าข้อนี้ตอบอะไร ข้อที่ ห้าสิบ ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง overseas สอง remotely สาม outward สี่ abroad ห้า externally คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่ง ค่ะ overseas อ่า overseas แปลว่าต่างประเทศแบบข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยขายในแบบดินแดนที่แบบแตกต่างกันมากเป็นแบบ different parts of the world เลยนะ overseas ค่ะ ก็คือการต่างประเทศแบบข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ ส่วนคำที่คล้ายๆกันคือคำว่า abroad หลายๆ คนน่าจะคุ้นๆกับคำว่า abroad นะคะ คล้ายๆกับคำว่า foreign นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็น เอ๊ะ สะกดผิด <laughs> foreign นะคะ foreign foreign สะกด F O R E I G N อ่า foreign หรือ foreigner เนี่ยค่ะ ที่แปลว่าชาวต่างชาติพวกนี้หมายถึงต่างประเทศค่ะ ต่างประเทศตรงนี้ก็จริงนะคุณ อันนี้คือต่างประเทศลักษณะแบบว่าข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ อันนี้คือข้ามทะเลเลยนะ คือแบบว่า from coast to coast นะคะจาก coast to coast แบบข้ามน้ำข้ามทะเล แต่อันเนี้ยมันจะยังแบบว่าต่างประเทศแบบว่าคล้ายๆว่าแบบเป็นเพื่อนบ้านกัน เช่นเราไปเที่ยวประเทศพม่าลาว กัมพูชา เวียดนามอะไรเงี้ย ก็จะเป็น abroad ใกล้ๆนะคะ ส่วนคำว่า remotely remote แปลว่าที่ไกลๆค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะดูเหมือนแบบเป็น rural area หรือว่าเป็นแบบ distant นะคะ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับคำว่า distant Distance distance distantly นะคะ หมายถึงว่าแบบที่ไกลๆ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็รู้แล้วแหละว่ามันไกล แต่ว่ามันไกลถึงขนาดต่างประเทศเลยเนาะ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ส่วน outward มาจากคำว่า out ค่ะ outward word เนี่ยแปลว่า way หรือแปลว่าเส้นทางนะคะ outward ก็หมายถึงว่าส่งออกเหมือนกับ export ซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ แล้วก็ externally ก็แปลว่าภายนอกนั่นเองค่ะ ตรงข้ามกับ internal นะคะ internally นะคะเหมือนแบบภายในกับภายนอกเนี่ยค่ะ external x แปลว่าข้างนอกใช่ไหมคะ ส่วน in ก็แปลว่าข้างในค่ะ ดังนั้นก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกคำตอบคือข้อ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูกันต่อเลย ว้าว part นี้ค่ะ เป็น part reading comprehension ค่ะ หลายๆ คนชอบไหมคะ part นี้ เคล็ดลับของเราก็คือ ไม่ต้องอ่านโจทย์ก่อน เอ้ยพูดผิดไม่ใช่ ไม่ต้องอ่านตรง passage มากเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาตะลุยที่คำถามกันเลยทีเดียว ข้อนี้นะคะเป็น extract ที่ หนึ่ง ค่ะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า graph นะ อันนี้เป็น bar chart ใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเป็นแบบ diagram เนาะ ทีนี้ลองดูค่ะ หัวเรื่องของเขาเนี่ยเขาบอกว่าอะไร มันเป็นการ show นะคะ เป็น table นะคะ show um, tourism in Asia เป็นในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศโซนเอเชียทั้งหมดนะคะ โดยเขาจะใช้เป็น Asia's most visited countries เป็นประเทศที่ได้รับการไปเที่ยวนะคะ เยี่ยมชมมากที่สุดนั่นเองเป็นลำดับต้นๆค่ะ China received the highest number of travelers to to Asia according to the World Tourism Organization report ถึงองค์การท่องเที่ยวนะคะ แห่งโลกนะคะ World Tourism Organization นะคะ บอก China อันดับหนึ่ง ก็ดูดิ figures are in millions ก็คือว่าในแต่ละเออ percentage เนี่ย แต่ละอันเนี่ย ก็คือแทนด้วย million ทั้งหมด อันนี้คือส่วนของ percentage นะคะ แทนด้วย million ทั้งหมดนะคะอ่ะ ทีนี้เราก็ลองมาดูกันนะคะว่าในโจทย์ของเราเขาบอกว่าอะไร The least visited countries were โอ้ยตอบได้แน่นอนค่ะ the least นะคะ little ค่ะ นะคะ ตอบได้แล้วแหละใช่ไหม little less แล้วก็ least เป็นขั้นสุดนะคะ little แปลว่าน้อย ขั้นกว่าคือ less แล้วก็ขั้นสุดคือ least นะคะ ก็คือน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณก็ดูสิคะว่าอะไรน้อยสุด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมี สอง อันใช่ไหมบรูไนกับภูฏานข้อไหนคะ ข้อที่ สอง ถูกต้องค่ะ นะนะคะทีนี้เออพอจำได้เปล่าว่าอะไรคือคำตรงข้ามกับ little ก็คือคำว่า much หรือว่า many ใช่ไหมที่แปลว่ามากอ่ะ much กับ many ค่ะ แปลว่ามาก ขั้นกว่าคือ more แล้วก็ขั้นสุดคือ the most นั่นเอง ขั้นสุดท้ายอย่าลืมนะคะ จะมี the เสมอนะคะ เราก็จะมี the เสมอ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ ก็นี่ค่ะเป็น the least เห็นไหมมี the เสมอค่ะ ต่อไปค่ะ ตอบคำถามอย่างรวดเร็วนะ ข้อ ห้าสิบสอง นะคะ ครูนั่นแหละที่พาช้าใช่ไหม The number of tourists visiting China in two thousand seven was ตึงตึงตึง million ขีดเส้นใต้ค่ะ The number of tourists visiting China เราดูตรง keyword นะคะ เราอ่านโจทย์ปุ๊บขีดเส้นใต้ keyword ค่ะจำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยว China มีทั้งหมดกี่ล้านคะ ใครจำได้บ้างครูจำไม่ได้กลับไปดู มันอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด ใช่ไหม China ค่ะ ห้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด คือตัวไหนคะ ตัวนี้ค่ะ ถูกต้อง ง่ายๆนะคะ เป็นการดูแป๊บเดียว The chart demonstrating the figures was ตัวนี้ค่ะ the chart เนี่ย ที่เขาแสดง the figures หรือว่า number ตัวเลขขึ้นมาเนี่ยนะคะ คืออะไร อ่าคำตอบคืออะไรดีคะ หนึ่ง a record since เฮ้ย มันใช่เหรอ since คือตั้งแต่เหรอ อ้าว ไม่ใช่เฉพาะปีนี้เหรอ ไม่ใช่ in เหรอ เออ หรือว่า biannual report biannual ก็คือหมายถึงว่าทุกๆสองปีนะคะ annual แปลว่ารายปี เติม bi ไปข้างหน้าก็แปลว่าสอง เอ๊ะใช่หรือเปล่า number three arrange in an alphabetical order alphabetical order ก็หมายถึงว่าตามลำดับตัวอักษรนะคะ แบบเรียงลำดับจาก A แล้วก็ B แล้วก็ C อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ขึ้นต้นด้วย China นะคะ แล้วก็ reported by the World Tourism Organization คำนี้แหละค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันไปตรงกับในในตรงข้างหน้าพอดี ต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้าสิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าอะไร ข้อ ห้าสิบสี่ เขาบอกว่า the numbers of visitors to Japan and South Korea เป็นสองประเทศนะคะ คนที่ไปเที่ยว Japan กับคนที่ไปเกาหลีใต้ค่ะ differs by million อ่ะ คิดเลขกันค่ะ ครูเริ่มลำบากแล้วนะคะ คิดเลขไม่ได้แล้วค่ะ differ ก็คือเป็น verb ใช่ไหมคะ แบบแตกต่างกันนะคะ เหมือน different นะคะ อ่ะ ไปดูซิ Japan กับ South Korea ต่างกันขนาดไหน Japan กับ South Korea อยู่ตรงไหนคะ Japan กับ South Korea Japan อยู่นี่ และ South Korea อยู่นี่ Japan คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สาม ในขณะที่ South Korea อยู่ที่อะไรคะ สิบสามจุดสองสาม นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ต่างกันที่ไหนคะ คำตอบคือข้อ ข้อนี้ใช่ไหม หนึ่ง สิบจุดแปดศูนย์ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูกันต่อเลย ข้อที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ข้อที่ ห้าสิบห้า บอกว่า the figures in the chart represent the what in two thousand seventeen โอ้โห ก็เพิ่งดูไปเมื่อกี้เองนะคะ ว่าจำนวนในชาร์ตหรือว่าตัว number ในชาร์ตเนี่ย มันแสดงถึงอะไร Number one data post by A N N Number two number of traveler to Asia Yes is it or อืมจริงเหรอ the number of traveler หรือเปล่า หรือว่าเป็น the number of um, visited countries ใช่ไหมมันคือ the number of visited countries right แล้วก็ list of the visitors around the world เฮ้ย ใช่เหรอ around around the world เหรอ หรือว่า most visited countries in Southeast Asia ไม่ใช่ ไม่ใช่ Southeast Asia ละ เพราะว่ามันคือพูดว่าเอเชียใช่ปะ หรือว่าข้อ ห้า ten top popular countries in Southeast Asia ข้อนี้ก็ผิดทันทีค่ะ ดังนั้นคำตอบคือข้อ สอง ค่ะ เป็น the numbers of travelers ที่ visit the visited countries in Asia นะคะ ซึ่งเขาก็เรียงลำดับมานะคะ เป็น top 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 countries นะคะ ดังนั้นคำตอบคือข้อที่ สอง นั่นเอง เพราะว่าถูกต้องด้วยในเรื่องของ scope country นะคะ คือประเทศในเอเชียทั้งหมด อันนี้ไกลเกินไป อันนี้แคบเกินไปค่ะ เพราะว่ามีทั้งภูฏาน มีทั้งแบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อนี้ละค่ะ โอ้ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะ traveler เนี่ยนะคะ แปลว่านักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวใช่ไหมคำว่านักท่องเที่ยวยังมีคำอื่นๆอีกนะ คำแรกก็คือ visitor ค่ะ ค่ะ visitors นะคะ แล้วก็มีคำว่า tourist นะคะ ที่น่าจะเป็นแบบหมายถึงว่าคนที่แบบมาท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะนะคะส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยก็คือ foreigner ค่ะ foreigners นักท่องเที่ยวต่างชาวต่างชาตินะคะ foreigner F O R E I G N E R S นะคะ รอบนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ต่อไปค่ะ extract ที่ สอง items number fifty-six to fifty-nine อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะ การ์ตูนค่ะ นะคะเราก็ดูกันก่อนสิว่าการ์ตูนบอกว่าไง เพราะว่าการ์ตูนสำหรับครูนะคะ ตอนสมัยครูเด็กๆ ครูพบว่ามันแบบยากมากเลยอะตีโจทย์ไม่ออก แต่ตอนเนี้ยโอเค พอได้แหละ <laughs> นะคะ อันนี้ค่ะเป็นการ์ตูนของ Blondie นะคะ มี pictures one two three ค่ะ อันแรกนะคะ ก็จะเห็นคนคนนี้นะคะ แกพูดว่าอะไรรู้ป่ะ แกพูดว่า Bumstead what on earth are you doing เกิดอะไรขึ้นอะ what on earth นะคะ ก็เหมือนกับแบบ what are you doing อะเออ นะคะ แล้วนี่คนนี้ก็บอกว่าไง I'm taking a yoga break to help me focus my thought boss ผมกำลังทำโยคะอยู่ครับ เพราะว่ามันจะช่วยผมโฟกัสกับงานได้อะแบบทำให้ผมคิดออก ทีนี้บอสก็บอกว่าไงอ่าอ๋อ คนที่พูดก่อนนี่คือคนนี้เนาะ บอกว่า you should give it a try น่าจะลองนะครับ give it a try ก็คือแบบน่าจะลองนะครับ try แปลว่าลองนะฮะ ทีนี้คนบอสก็บอกว่า actually I did try it once a long time ago โอ้ย เอาจริงๆนะ in in actually ก็คือแบบ in fact นะคะ ฉันเคยลองทำแล้วมานานมากแล้วอะแต่ปรากฏว่าไงรู้ป่ะ ช่องที่ สาม บอกว่า my wallet fell out and I swore I never do it again แล้วก็เดินจากไปแบบโมโหโมโหนะคะ ก็คือ my wallet ก็คือกระเป๋าสตางค์ของเขาเนี่ยนะคะ fell out ร่วงหมดเลย and I swore I never do it again และฉันสาบานเลยนะว่าฉันจะไม่ทำมันอีก อ่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ทีนี้ค่ะในคำถามของเรานะคะ ข้อที่ ห้าสิบหก ค่ะ เขาถามว่า Bumstead believes that doing a yoga headstand ทำไมเอ่ย จะช่วยอะไรเขาได้ คำตอบก็คือข้อที่ ห้า ค่ะ helps him focus well ก็คือทำให้เขาเนี่ยคิดได้มีคำว่า focus เหมือนกันเมื่อกี้นะคะ ส่วนข้อ สี่ เนี่ย relax ไม่ใช่ละ หรือว่า sleepy ไม่ใช่ละ หรือว่า before starting work helps him idea fresh อันนี้คือ before starting work นะ มันไม่ใช่ว่าเขาทำงานไปแล้วในสักระยะหนึ่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็ during a break is necessary จำเป็นเหรอคะ necessary ก็ไม่จำเป็นนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ห้า นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาพูดว่า I'm taking a yoga break ก็คือแสดงว่าเขาทำงานมาแล้วสักระยะหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ถัดมาปุ๊บ ข้อ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ เขาถามว่าอะไรคะ Bumstead suggests that his boss what ควรจะลองใช่ไหมคะ คำว่าอะไรควรจะลอง Spend more time doing yoga? No. ควรใช้เวลามากกว่านี้เหรอ Take yoga class เรียนเลยเหรอ ไม่ Take a regular break อันนี้ก็ดูกว้างไปนะคะ Take a break and do yoga คำตอบคือข้อ สอง ค่ะ ก็คือลองพักบ้างสิ แล้วก็ทำโยคะเหมือนเขานะคะ คำตอบที่ถูกคือข้อ สอง ส่วนข้อที่ หนึ่ง avoid doing a headstand ก็คือ avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะการทำ headstand ก็คือเอาหัวจิ้มที่พื้นแล้วก็เท้าชี้ฟ้าอย่างเมื่อกี้นะคะ avoid ค่ะ ตามหลังด้วย verb ing ตลอดนะคะ avoid ค่ะ แปลว่าหลีกเลี่ยงนะคะ บวก verb ing เสมอ หรือเราเรียกกันว่า gerund ค่ะ ต่อไปข้อ ห้าสิบแปด according to Bumstead it can be conclude that conclude นะคะ เป็น verb แปลว่าสรุปนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าอะไร ก็มาจากคำนามอะค่ะ ที่คือคำว่า conclusion นะคะ ตัวนี้แหละ conclusion นะคะ เขาก็บอกว่าอะไร คำตอบคือข้อไหนคะ ข้อที่ สอง Yoga helps him work better การที่เขาทำโยคะเนี่ย มันช่วยให้เขาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น สังเกตการใช้คำว่า help นะคะ help someone do something ค่ะ help someone do something ก็คือช่วยทำให้ใครเป็นยังไงมากขึ้น help นะคะ someone ค่ะ do something นะคะทำให้เขาเนี่ยเหมือนแบบทำงานได้ดีขึ้นค่ะ help someone do something ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ในขณะที่ข้ออื่นก็ดูไม่เข้าพวกค่ะ Only he should take a break แค่เขาเหรอ ไม่ใช่แล้วล่ะนะคะ A yoga break is good exercise ก็ไม่ได้สรุปได้อย่างนั้นนะคะ ไม่ได้สรุปได้เช่นนั้นค่ะ แล้วก็ yoga can help improve oneself คนนี้คือใครอะ oneself ก็คือทุกคนเหรอ หรือยังไง แล้วก็ all employees ทุกๆคนที่เป็นพนักงานเนี่ยควรจะ take yoga break ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าดูไม่เกี่ยวข้องแล้วก็กว้างเกินไปนะคะ ดูดูเหมือนเหมารวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปข้อ ห้าสิบเก้า ค่ะ The conversation between Bumstead and his boss shows that ระหว่าง Bumstead แล้วก็ boss เนี่ยโชว์ว่าอะไร คำตอบนะคะ คืออะไรคะ lose weight หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ lose weight นะคะ The boss had a bad experience with headstand คำตอบคือข้อ สาม ค่ะนะคะนั่นก็แปลว่า the boss เนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี with the headstand มาก่อนนะคะ เขาก็เลยเดินจากไปแล้วก็ไม่เล่นด้วยนั่นเองค่ะนะคะส่วนข้อข้ออื่นๆนะคะ อย่างข้อสี่เนี่ย a yoga break is common practice ก็ไม่ได้ common นะ มันดูแปลกประหลาดไม่งั้นเขาไม่ทักหรอก What on earth are you doing นะคะ แล้วก็ one can have an injury while doing yoga อันนี้อาจจะจริงค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องที่ข้อมูลที่ Bumstead แล้วก็ his boss เนี่ยได้คุยกันนะคะ แล้วก็ข้อ หนึ่ง ค่ะ the boss does not like taking a yoga break คุณเขาก็ไม่ได้บอกไว้ตรงๆอีกนะคะว่าไม่ใช่นะคะ แต่ว่า